สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวน้อยหน่าต้ามู่ใหม่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวถอยหลังมาก่อน <laughs> กิโล นี่นะคะ ประมาณเกือบเกือบหกขีด แต่ว่าตอนที่เปิ้ลเก็บมาใหม่ๆจากต้นนะคะ มันยังดิบอยู่อ่ะ มันหนักหกขีดนะ นี่นะคะ เนี่ย ปึ๊บ ห้าขีดกว่าๆแหละ เกือบหกขีดนะคะ มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าจะรีวิวพรุ่งนี้ก็เลยแบบเออมันเริ่มนิ่มนิดๆแล้วอ่ะ มันก็ถ่ายได้แล้วก็เลยรีไปเลยดีกว่าเนาะ อืม นะคะ ดูผลเขาดิ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย ตาใหญ่ๆนะคะ ตาใหญ่ๆสวยๆนะคะ นี้เราสังเกตว่ามันแก่แล้วก็คือร่องตาตรงนี้มันจะขาวนะคะ ร่องตามันจะขาว ตัวนี้เป็นน้อยหน่าฝ้ายที่เลิศมากๆนะคะ บอกเลยว่า เอ่อไม่มีปัญหาเรื่องสุกไม่เสมอกันนะคะ ผลไม่แตกนะคะ ไม่หลุดขั้วก่อนที่จะถึงเวลาเก็บอะ คือแบบบางทีอะช่วงฝนลงมากๆอะน้อยหน่ามันชอบหลุดขั้วนะคะ บางสายพันธุ์ แต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะคะ ปลดล็อกปัญหาพวกนี้ไปได้เลยนะคะ อันนี้สุกเสมอกันทั้งลูกนะคะ ทั้งผลเมล็ดน้อย เนื้อฟูนะคะ เนื้อหวานละมุน รสชาติก็ ไม่หนีกับน้อยหน่าฝ้ายพื้นบ้านเรามากเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่อร่อยกว่ามาก อืม แต่อร่อยกว่ามาก นี่เลยค่ะ สวยๆเลย นะ สวยๆเลยนะคะ ผลสวยมากๆนะคะ ไปทำการค้าได้เลยนะคะ ผลสวยมากๆ อันนี้เก็บทานอยู่เรื่อยๆแหละค่ะ มันติดผลตลอดทั้งปีนะคะ เป็นตลอดทั้งปีเลย มาไม่รอช้าเดี๋ยวบีเลยแล้วกัน ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ ผลผลิตของเกษตรกรนะคะ ที่เลือกสายพันธุ์ดีๆมาปลูกนะคะ ที่เลือกสายพันธุ์ดีๆมาปลูก หมดปัญหาเรื่อง ไม่ไม่สุกอะ เป็นตายๆด้านๆอะ หมดเลย หมดปัญหาเรื่องนั้นไปเลยนะคะ อันนี้น้อยหนาเงาะ น้อยหนาเงาะ <laughs> ไม่สุกหรอกนะคะ ไม่สุก อืม นี่ เห็นไหม สวยน่ากินมากๆนะคะ สวยน่ากินมากๆ อืม นะคะ เนื้อฟูฟูเนื้อซุยซุยนะคะ อืม มา เอาน้อยหน่าเงาะออกก่อน <laughs> น้อยหน่าเงาะนะคะ เนื้อเหนียวนุ่มหวาน มีกลิ่นหอมเงาะอ่อนๆนะคะ ตัวนี้อร่อยมากๆนะ เห็นไหมคะ ดูความฟูฟ่องละอองฟิวของเขาก่อนนะคะ ดูความฟูฟ่องก่อน เนื้อแบบน่ากินมากๆเลยค่ะ อันเนี้ยแนะนำว่าสุกปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็รีบทานเลยค่ะ เพราะว่าน้อยหน่าฝ้ายนะ มันมันสุกแล้วมันจะเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ มันจะนิ่มไว นี่นะดูพูดิ <laughs> พูใหญ่มากเลยค่ะ หวาน หวานหอม ฟู อืม อร่อยมากอะ่ะ เนี่ยบางคนก็ชอบฝ้ายเนาะ ก็จะชอบบีออกอย่างเงี้ย เนื้อ บีออกเป็นแบบภูภูใครภูมันได้นะคะ ลูกค้าบางคนชอบเหนียวเหนียวนุ่มๆ ก็แนะนำเป็นน้อยหนาหนังนะคะ ถ้าชอบฝ้ายๆฟูๆก็เป็นพวกนี้ละค่ะ ต้าหวังต้ามู่เก่าต้ามู่ใหม่เปิ้ลว่าโอเคนะคะ อืม ลูกค้าหลายท่านถามมา ต้ามู่เก่าต้ามู่ใหม่เป็นยังไง มัน มันแยกกันจากลักษณะตาของผลนะคะ เนื้อข้างใน ตัวนี้จะฟูกว่า ตัวต้ามู่ใหม่จะฟูกว่าต้ามู่เก่านะคะ ต้ามู่เก่าตาจะเล็กกว่านี้ อืม หวานมาก <laughs> หวานมากเลยอ่ะ หวานหอมนะคะ ถ้าเรากินแบบสุกใหม่ๆอ่ะ มันจะออกติดเปรี้ยวปลายลิ้นนิดๆนะคะ คือกลมกล่อม คือมันต้องติดเปรี้ยวนิดๆเนี่ยนะคะ เห็นไหมที่เปิ้ลบีให้ดูทั้งหมดเลยก็คือ จะให้ดูว่ามันไม่เป็นไตนะคะ มันสุกเสมอกันดีเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าน้อยหน่าที่มันเป็นไตไตแข็งๆอ่ะ มันจะบีออกจากกันอย่างนี้ไม่ได้หรอกค่ะ มันจะแบบเป็นด้านๆ เป็นกระด้องกระแด้ง เป็นกระดอนกระเด็น เป็นแข็งๆนะคะ อันนี้บีได้หมดนะคะ ทุกขั้นทุกตอน บีออกจากกันได้หมดเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเอา <laughs> กินโชว์ก่อนนะคะ ไม่มีไตแข็งๆนะคะ เมล็ดน้อยด้วย เมล็ดเล็ก เมล็ดน้อยนะคะ เมล็ดแค่นี้ค่ะ เมล็ดเล็ก นี่นะคะ อืม ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็ขยับราคาลงมาแล้วนะคะ ขยับราคาลงมาแล้ว ไม่แพงมากนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อเยอะค่ะ ซื้อไปปลูก ต้นสองต้นก็ขยายพันธุ์เพิ่มเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนที่จะปลูก ทำผลผลิตขายก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ เปิ้ลลดให้นะคะ นี่เลย เห็นไหม หืม อร่อยมาก อร่อยเวอร์ กินให้มันหมดไปเลยไหม <laughs> ติดผลไวนะคะ ปลูกประมาณเจ็ดเดือนนี้ก็เริ่มได้กินแล้ว อืม อร่อย <laughs> อร่อยมาก อืม เมล็ดเล็กนิดเดียวค่ะ เมล็ดเล็กมากๆเลย เมล็ดเล็ก มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันนะคะ คือไถ่ตรง ตัวนั้นเมล็ดน้อย แต่เมล็ดจะใหญ่กว่านี้นะคะ ตัวนี้เมล็ดเล็ก ตามู่ ตามู่ เอ่อ ตามู่ เก่า ตามู่ใหม่นะ เมล็ดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ตัวไถ่ตรง ไถ่ตรงเมล็ดใหญ่ แต่เมล็ดไม่ค่อยมี ลูกนึงมีเมล็ดน้อยมากนะคะ ดูนะ ตาหวังนี่แทบไม่มีเม็ดเลยอะตาหวัง ตาหวังจะเป็นแบบตาเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ เป็นเหลี่ยมๆ เป็นแหลมๆ ตาแหลมๆ มันหวานนะ แต่ <laughs> บีบแล้วอะเนาะ อืม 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 เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กๆกับสามีกินดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ไม่ไหวกินเยอะมันหวาน มีเม็ดไม่กี่เม็ดเองค่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ น้อยหน่าฝ้ายมากๆเลยนะคะ แล้วเบื่อเรื่องที่มันแข็งๆเป็นไตด้านๆเดินๆน่ะ คือแนะนำเป็นสายพันธุ์นี้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องไตแน่นอน เรื่องสุกไม่เสมอกันแน่นอนนะคะ จบปัญหาตรงนั้นไปได้เลย นี่นะ อันนี้น้อยหน่าเงาะนะคะ น้อยหน่าเงาะเอามาโชว์ลูกค้านะคะ <laughs> นี่เลยเปิ้ลเก็บมาก็เลยแบบเออ เอามาวางๆโชว์หน่อยนะคะ น้อยหน่าเงาะก็เปิดโพสต์ให้จองนะคะ จองได้นะคะ จองได้เปิ้ลจะทักหา เมื่อต่อเมื่อเอ่อสินค้ามีพร้อมส่งแล้วนะคะ ตามออเดอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้น่าจะยอดจองประมาณสัก สี่ร้อยต้นได้แล้วมั้งคะอืมยังไงก็จองเข้ามาได้ค่ะ โพสต์จะมีให้จองนะคะ โพสต์น้อยหน่าเงาะน้อยหน่าข้างหนังนะคะ จะมีให้จองไว้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ติดตามเปิ้ลจาก YouTube นะคะ จะสั่งซื้อสินค้าก็ทักมาที่ ไลน์ พรหมพรเออไม่ใช่ที่ Facebook พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ เอ่อเป็นชื่อเฟซของเปิ้ลเองเลยนะคะ ก็ดูผู้ติดตามนิดนึงนะคะ เวลาค้นหานะคะ เอ่อเปิ้ลจะมีผู้ติดตามประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ทักมาสอบถามได้หน้าเฟซก็จะมีโปรโมชั่นสินค้าบ้างลดบ้างแถมบ้างบางทีก็แจกนะคะ บางทีแม่ค้าก็แจกใจดีเนาะนี่นะคะ ฝากเอ่อน้อยหน่าต้ามู่เอาไว้นะคะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะคะ <laughs> คนไหนที่ชอบกินน้อยหน่าฝ้ายนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้อาจจะมีลูกค้ามาชิมนะคะ เพราะว่าเห็นเขาทักมาอยู่ว่าอยากได้ต้นพันธุ์นะคะ นี่นะ สวยๆเลยค่ะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ก็ฝากน้อยหน่าต้ามู่ใหม่ไว้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ